สวัสดีครับ ยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการในเรื่องของ Cyber Security นะครับ ก็น่าจะได้ยินข่าวในเรื่องของที่ว่า Firefox เนี่ยพบช่องโหว่ขนาดใหญ่ มาก ๆ นะครับ ซึ่งช่องโหว่นี้เนี่ยถูกค้นพบโดยนักวิจัยทางด้าน Cyber Security จากบริษัท ESET นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่เขาผลิตเรื่องของระบบ Antivirus ต่างๆ เรื่องของ Security System ต่างๆ นะครับ ก็มีการค้นพบช่องโหว่นี้ขึ้นมานะครับ โดยที่ช่องโหว่นี้นะครับมีความรุนแรงระดับ เก้าจุดแปด เต็ม สิบ นะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่องโหว่ที่น่ากลัวมากนะครับ โดยที่ช่องโหว่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นช่องโหว่ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใน DevTool ของเจ้าตัว Firefox นะครับในส่วนของตัว Animation Pane นะครับช่องโหว่ตัวนี้เนี่ยมันใช้หลักการตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า use after free นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่องโหว่ที่ค่อนข้างมีความอันตรายสูงมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ แล้วเมื่อเราใช้ช่องโหว่ตัวนี้ครับ the worst case scenario จริง ๆ หรือว่าผลลัพธ์ที่อาจจะรุนแรงที่สุด โดยการใช้ช่องโหว่ตัวนี้เนี่ยสามารถไปถึงในเรื่องของ remote code execution ได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็น use case ที่ค่อนข้างอันตรายมาก ๆ นะครับ แล้วก็เป็นเคสที่หลาย ๆ คนในในฝั่งของ Cyber Security เนี่ยก็ค่อนข้างกลัวช่องโหว่ประเภทนี้แบบสุด ๆ เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในเรื่องของ use after free คืออะไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวก remote code execute เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วมันน่ากลัวขนาดนั้นจริง ๆ หรือเปล่านะครับ แล้วก็เราจะมีวิธีการจัดการยังไงกับปัญหากับตัวช่องโหว่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าจะป้องกันในเรื่องของการเกิด remote code execution อะไรแบบนี้ครับ เราจะมีการป้องกันอะไรพวกนี้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปกันทีละเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับผมขอพูดถึงเรื่องของ use after free ก่อนนะครับ มันเป็นทางเข้าเนาะของช่องโหว่ตัวนี้นะครับ use after free เนี่ยมันเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่เราใช้ในการโจมตีแอปพลิเคชันต่างๆ หลักการของการทำ use after free เนี่ยคือเวลาโปรแกรมเราอะครับมันมีการเรียกใช้งาน memory เช่นสมมติคุณเขียนโปรแกรมแล้วคุณทำการบอกว่า int a อย่างเงี้ยครับ มันก็คือคำสั่งที่มันจะไปเรียก โอ เอส ครับมันจะไปจองพื้นที่บน memory กับตัว operating system นะครับ แล้วเราก็ทำงานใช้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 งานไป โดยปกติแล้วนะครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำการฟรีหรือว่าทำการบอก โอ เอส ว่า โอ๊ย ตรงเนี้ยฉันใช้เสร็จแล้วนะ เธอสามารถเอาไปคนอื่นใช้ได้นะครับ หากโปรแกรมใดเนี่ยใช้เสร็จแล้วไม่คืนขี้งกนะครับ มันจะเกิดอาการตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า memory leak นะครับ ก็คืออยู่ดีโปรแกรมคุณน่ะจะแบบใช้ memory แบบโอ้โหขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยนะครับ เพราะว่ามันเกิดการ allocate แต่มันไม่ deallocate ออกนะครับ มันก็จะ allocate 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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อาการแบบนี้เราเรียกมันว่า memory leak นะครับ แต่ว่า memory leak ไม่ใช่ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะทำการ free memory นี้ออกไปแล้ว หรือว่าคืน memory ส่วนนี้ให้กับ โอ เอส ไปแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือมันยังมี pointer หรือมีตัวแปรบางอย่างที่ชี้ไปอย่าง memory ชุดนั้นได้อยู่ นั่นแปลว่าถึงแม้ว่าเราจะคืน memory ตรงนั้นไปแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะเรียกค่าหรือว่า manipulate memory ในส่วนส่วนนั้นได้อยู่นะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็น source code ชุดนี้นะครับ เป็น C source code นะครับ source code นี้นะครับ เป็น source code snippet สั้นๆ นะครับ ที่ผมเขียนขึ้นมาแบบเพื่อจะอธิบายหลักการของการ use after free ตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ แต่อยากจะให้โฟกัสในส่วนของที่เป็น main function นะครับ ใน main function เนี่ย เปิดมาปุ๊บเนี่ย ผมขอทำการสร้าง pointer ตัวหนึ่งชื่อว่า a นะครับ โดยที่ให้ pointer a เนี้ยมันมีค่าเป็นอะไรครับ ก็คือไป malloc ถูกป่ะ size of int ก็คือให้จอง memory ขนาดเท่า integer ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราใช้ int a int star a ประกาศตัวแปรที่เป็นเอ่อ pointer ที่เป็น integer ขึ้นมาเนี่ย แต่ malloc มันเป็น void pointer ใช่ไหมครับ ผมเคยเล่าเรื่อง void pointer ไปแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ข้างหน้าผมก็ต้อง casting ให้มันกลายเป็น int นะครับ เพราะเนี่ยสรุปแล้วบรรทัดเนี้ยไอตัว int star a เท่ากับเลือด malloc size of int ตรงนี้ครับ มันก็คือการขอจอง heap memory ใช่ไหมขนาดเท่า integer แล้วจำได้ไหมครับว่าทุกตัวแปรจะต้องมีที่อยู่และมีค่าของมันใช่ไหมครับ โดยที่ที่อยู่ของเอ่อ pointer a ก็คือที่อยู่ของมันอันนึงถูกไหม แต่ว่าค่าของ a อ่ะมันจะไม่ใช่ตัวเลขตรงๆใช่ไหมครับ ค่าที่ของ a เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือที่อยู่ที่ malloc คืนมาให้ใช่ไหมมันคือมันมันก็คือ pointer ถูกป่ะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยบรรทัดต่อไปเนี่ยผมก็เล่นตลกเลย ผมบอกว่า int star pointer a เท่ากับ a ก็คืออะไร ก็คือ pointer a อะครับ ptr a อะก็จะเท่ากับค่าของ a ซึ่งมันก็คืออะไรครับ ค่า address ของที่เรา malloc มา ถูกป่ะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย อ่ะ ผมก็ใช้งานตึ๊ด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 ไปเรื่อย เสร็จปุ๊บผมบอกว่า โอเค ผมใช้งานเสร็จแล้วเพื่อป้องกัน memory leak ผมขอฟรี เพราะอย่าลืมว่าถ้าคุณใช้ heap memory เนี่ย ถ้าคุณไม่ฟรี คุณจะเป็นตัวในสังคมทันทีนะครับ คือจะเป็นแบบขยะสังคมทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคุณใช้เสร็จปุ๊บ คุณก็ต้องคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟรีมันออกไปใช่ไหมครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่บรรทัดต่อไปครับ สังเกตดูนะครับว่าผมสามารถที่จะ print address ของ A ออกมาได้ ผ่านการ print ค่าของ ptr a จำได้ไหมว่า ptr a อ่ะมันเก็บค่า address ที่เรา malloc ไปถูกปะถึงแม้ว่าเราจะคืนมันไปแล้ว แต่ ด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าถึง Memory ในส่วนที่เราเคย malloc เอาไว้ได้นั่นเอง อันนี้คือลักษณะของ use after free นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขียนโปรแกรมจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีการทำอะไรในลักษณะแบบนี้นะครับ คุณก็ต้องฟรีมันออกให้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเหลือขยะทิ้งเอาไว้แล้วคุณก็จะกลายเป็นเออสังคมเลยทีเดียวนะครับ อะไรแบบนี้ อันนี้คือเรื่องของการ use after free นะครับ ซึ่งพอเราสามารถที่จะ manipulate memory ในส่วนนั้นได้ หรือว่า monitor memory ในส่วนนั้นได้เนี่ย ปัญหาที่ตามมาเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ช่องโหว่นี้ทำการใช้นะครับ คือมันสามารถทำให้เกิด code execution ได้อ่า code execution เนี่ยหมายความว่าเราสามารถที่จะแทรกคำสั่งหรือว่าแทรกค่าอะไรบางอย่าง ลงไปใน address ที่เราเคยฟรีนั้นนะเข้าไปแล้ว เพื่อทำให้เกิดการรันคำสั่งบางอย่างที่ผู้โจมตีเนี่ยต้องการ เจ้าสิ่งนี้เราเรียกมันว่า code execution ก็คือการทำให้มันเกิดการรันคำสั่งหรือว่าโค้ดสักชุดหนึ่งอะไรเงี้ยครับเลยเรียกว่า code execution นะครับอ่าโดยที่เมื่อมันเกิด code execution ปุ๊บเนี่ย เรามันเกิดจากการที่เราแทรกอะไรบางอย่างเข้าไปถูกไหมครับ ภายในตัว Firefox ถูกป่ะ ดังนั้นสิ่งที่ โอ เอส เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีโปรแกรมแปลกๆ รันขึ้นมานะครับ เขาสามารถเขียนให้มันทำเหมือนว่า Firefox เนี่ยเป็นคนรัน malicious instruction ตรงนี้ได้ easy easy เลยนะครับ ถ้าใครเรียนพวก security มาเนี่ย การการแบบยัดไส้พวกนี้แม่งคือแบบเรื่องที่กระจอกมากถูกป่ะ ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมลิงก็ยังทำได้ถูกป่ะ คือมันค่อนข้างอันตรายมากนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของการเกิด code execution เนี่ยเรียกได้ว่า anything that the attacker want ก็คืออะไรก็ได้ที่ผู้โจมตีต้องการนะครับ ตั้งแต่การคัดลอกข้อมูลสำคัญออกมานะครับ การติดตั้งซอฟต์แวร์หรือ malware บางอย่างใส่เข้าไปนะครับ จนถึงการเข้าควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ปลายทางได้เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่องโหว่ที่มันทำให้เกิดอาการแบบแบบ worst case เกิดคือเกิด code execution เนี่ยมันเป็นช่องโหว่ที่มีความรุนแรงสูงมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่องโหว่ตัวนี้ที่เกิดขึ้นกับ Firefox เนี่ยเขาก็เลยได้คะแนนความอันตรายเนี่ยแบบความรุนแรงเนี่ยอยู่ในระดับ เก้าจุดแปด จาก สิบ ตัวอย่างช่องโหว่ในระดับ เก้าจุดแปด เต็ม สิบ เนี่ยหรือว่าตัวอย่างที่ทำให้เกิด Remote Code Execution ได้เนี่ยถ้าคุณอยากดูนะครับว่ามีใครบ้างนะที่ได้ช่องโหว่เลเวลนี้เยอะๆนะครับ แนะนำให้ลองไปดู Flash Player ครับ อีตัวนั้นน่ะคืออีตัวต้นเรื่องคืออีสารตั้งต้น คือความแบบ Remote Code Execution คือมึงเยอะมากแบบล้านแปดคือความอันตรายระดับพระเจ้าอะครับ คือเรียกได้ว่าแม่งเหมือนสปายแวร์แม่งคือมัลแวร์แบบชั้นเลิศอะคือน่ากลัวชิบหายเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าช่องโหว่ของ Firefox ตัวนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวกันไปนะครับ เพราะว่าณวันนี้เนี่ย Firefox ก็ได้ทำการออกอัปเดตมาเพื่อปิดช่องโหว่ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปิด Firefox ขึ้นมาและทำการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เท่านี้เนี่ยก็จะไม่มีช่องโหว่ตัวนี้เกิดขึ้นได้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าช่องโหว่ใหม่ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าช่องโหว่นี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ และอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ ก็คือฝั่งของ Tor Browser นะครับ เพราะว่าถ้าใครเคยใช้ Tor Browser มาก่อนแล้วกด about ใน Tor Browser ครับ มันจะมีเขียนว่า based on Mozilla Firefox version เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วตัว Tor เองเนี่ย มันไม่ใช่เว็บเบราว์เซอร์ที่ถูกเขียนขึ้นใหม่โดยใช้ engine ของตัว Tor เองนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย Tor ครับ มันก็คือ Mozilla Firefox ที่ทำการเติมฟีเจอร์ในเรื่องของการเข้า Onion Network เข้ามาเฉยๆ Renderer Engine DevTool ทุกอย่างนะครับ เป็นของ Firefox ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิด Firefox โดน ยังไง Tor มึงก็ไม่รอดครับ แต่ว่าแน่นอนว่าช่องโหว่ตัวนี้เนี่ย ก็ได้รับการอัปเดตจาก Tor เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่า Firefox อัปเดตแล้ว Tor แค่ apply อัปเดตตัวนี้ใส่เข้ามาในของตัวเอง แล้วก็ปล่อยอัปเดตให้กับตัว Tor user ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าไม่เกิดคำถามต่อไปว่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีช่องโหว่ประเภทนี้เกิดขึ้นขึ้นมาอีก แล้วมันอาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไข อาจจะเกิดจากการที่มันเป็น zero day คือมันไม่รู้มาก่อน หรือว่ามันจะมีกลไกอะไรบ้างไหมครับ ที่มันจะสามารถป้องกันในเรื่องของพวกนี้ได้นะครับ จริงๆแล้วเรื่องของ zero day protection เนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็มี details ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าพูดถึงช่องโหว่ในรูปแบบของ Code Execution เนี่ย จริงๆ แล้วมันมีวิธีการป้องกันได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ในหลากหลายกลไกแล้วก็ขั้นตอนมากๆนะครับ ถ้าเป็นตัว basic ที่สุดเลยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นการป้องกันในระดับแบบ perimeter base นะครับ ก็คือเราอาจจะทำการติดตั้ง firewall ลงไปนะครับ เพื่อทำการบล็อก traffic ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการโจมตีได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเวลาตัวมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย แล้วมันมีการรันอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ มันจะต้องส่งข้อมูลบางอย่างเนี่ยกลับไปที่ตัว ซี เอ็น ซี server หรือว่า control server ของฝั่งผู้ที่โจมตีเราอะครับเอ่อทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่า firewall คุณเนี่ยมันมีความสามารถในการที่เอ่อจะรับรู้แบบเอ่อมีเรียกว่ามี intelligent database อย่างเงี้ยครับในการที่จะแบบรู้ว่าเฮ้ย ไอ พี นี้เนี่ยแม่งกูว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไรเงี้ยครับมันก็ทำการบล็อก traffic ที่เกิดขึ้นตรงนั้นได้แล้วทำการแจ้งกับแอดมินได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ ตัว Intelligent Database นะครับว่ามันมีข้อมูลตรงนี้เยอะขนาดไหนนะครับ แต่ว่าวิธีการตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นวิธีการที่สามารถ protect ได้ในระดับของ Network เท่านั้นเนอะอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างแซ่บๆนะครับแต่ว่าพอใช้งานได้นะครับ อย่างการทำพวกเรื่องของ sandboxing นะครับหรือว่าการทำกล่องซัเล็กๆ มาครอบทำให้แอปพลิเคชันที่เรารันนะครับ มันอยู่ภายใน sandbox ตัวนี้ สมมุติว่าไอแอปพลิเคชันที่รันเนี่ยมันเกิดกลายร่างเป็น malware ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะทำอะไรบางอย่างกับเครื่องเราเนี่ยมันก็จะไม่สามารถทะลุออกจาก sandbox ตรงนี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะขโมยข้อมูลมันจะขโมยอะไรนอกจากข้อมูลของตัวเอง <laughs> อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับ ตัวอย่างของแอปพลิเคชันหรือว่า โอ เอส ที่ทำการ enforce การใช้ sandboxing แบบฉ่ำมากเลยนะครับ นั่นคือ Qubes โอ เอส ครับ Qubes โอ เอส เนี่ยเป็น Linux ตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากนะ คือมันจะทำการสร้างกล่องที่เป็น วี เอ็ม อะครับ มันไม่ใช่แค่ sandbox ธรรมดานะ มึงสร้าง วี เอ็ม ทั้งตัวเลยอะมาครอบแอปพลิเคชันเว้ย คือสมมติว่าแกเปิดแอปพลิเคชัน A ใช่ป่ะ แกจะเลือกได้เลยว่าให้แอปพลิเคชันตัวเนี้ยเป็นรันอยู่บน วี เอ็ม ตัวไหนหรือว่า Qube ตัวไหนแบบนี้เลยเว้ย คือถ้าเกิดกล่องไหนแม่งเกิดโดนโจมตีขึ้นมาเกิดมีปัญหาขึ้นมา คุณสามารถระเบิดกล่องนั้นทิ้งไปได้เลย แล้วก็สร้างกล่องใหม่แบบเลิศๆปังๆ สวยๆ แบบตัวมัมไปเลย เอออย่างเงี้ยเลิศนะ แล้วก็วิธีการแบบประเภทใหม่ๆนะครับ อย่างการใช้ในเรื่องของ อาร์ เอ เอส พี เนอะหรือว่า Runtime Protection Self Protection อะไรเงี้ยครับ ก็มันจะเป็นวิธีการตัวหนึ่งที่เราจะรันซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ อยู่เป็นเบื้องหลังนะครับ ที่จะมอนิเตอร์การทำงานของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีการเข้าถึง Memory ส่วนไหนนะครับ หรือว่ามันมีการรัน instruction อะไรที่น่าสงสัยหรือไม่นะครับ หากมันพบว่ามันมีแอปพลิเคชันตัวไหนหรือว่า process ตัวไหนเนี่ยพยายามที่จะรันอะไรที่มันคิดว่ามันคิดว่านะไม่สมควรจะรันนะครับ มันจะทำการตัด process นี้ออกก่อนที่จะเกิดความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถทำได้ ซึ่งฟีเจอร์เนี้ยผมไม่ค่อยเจอกับระบบ security ที่อยู่ตามบ้านนะ ส่วนใหญ่ผมจะเจอในระดับของ enterprise มากกว่านะครับ ว่าเออมันมีการแบบ ลุกในระดับของ kernel level ลงไปดูข้างล่างอะไรเงี้ย เอออันนี้ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอตามบ้านเท่าไหร่ เท่าที่เจอตามบ้านเลยนะ คือมึงมีแต่ระบบ anti cheat ของเกมออนไลน์เว้ย ซึ่งไอเชี่ยนั่นน่ะ คือมึงแบบ <laughs> มึงน่ากลัวสุดๆเลยอะแบบมึงสามารถแบบ access แบบข้อมูลส่วนตัวได้ทุกอย่างอะเพราะว่ามึงอยู่บน kernel level แล้วคนที่อนุญาตให้มันเข้าไปอยู่ ก็มึงไง <laughs> คือแม่งแบบเชี่ย มันโคตรน่ากลัว แต่ว่าช่องโหว่ที่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือช่องโหว่ของ Firefox ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่องโหว่ที่มีขนาดใหญ่ มากๆนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้จำนวนมากทั่วโลก เพราะอย่าลืมว่า Firefox เนี่ยมันไม่ใช่โปรแกรมที่แบบไก่กาอาราเล่หนูแมวอะไรแบบนี้นึกออกปะมันเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่มันมีคนใช้งานเยอะมากๆบนโลกใบนี้นะครับ ดังนั้นหากเกิดช่องโหว่ที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคนมากขนาดนี้เนี่ยความรุนแรงความน่ากลัวความอันตรายของมันเนี่ยก็ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ โชคดีที่ว่าเมื่อช่องโหว่นี้ถูกพบเนี่ยนักวิจัยที่ อี แซด พบปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปขายต่อ หรือว่าเขาอาจจะเจอโดนโจมตีมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ทำการแจ้งกับ Mozilla นะครับให้ทำการออกเอ่อตัวอัปเดตออกมาเนาะซึ่งแน่นอนว่า Mozilla ที่เป็นคนผลิต Firefox เนี่ยเขาก็มีการ take action อย่างรวดเร็วด้วยการปล่อย emergency update นี้ออกมา ที่ทำให้ปิดช่องโหว่ตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโชคดีเนาะที่มันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวหรือว่ามันเกิดเคสอะไรที่น่ากลัวตามต่อนี้ออกจากตามต่อออกจากนี้มานะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องของช่องโหว่ของ Firefox ที่เป็นเรื่องเป็นราวในฝั่งของ Cyber Security ที่เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนะครับ ที่เอามาเล่าช้าเพราะว่าติดงานนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้เอามาเล่าสักทีนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย